สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Kidzaaa รายการที่จะเฟ้นหาซุปตาร์ฟันน้ำนมไปพบกับพี่เลี้ยงทั้งสามคนของเราเลยนะครับ คุณปั้นนาครคุณหน่อยบุษกรและคุณอ้นศรีพันธ์ และพี่เลี้ยงตัวจิ๋วของเรานะครับทั้งสี่คนน้องเอเดนน้องโจชัวน้องออกัสและน้องออก้า โอ้โห และคุณครูประจำโรงเรียน Kidzaaa ของเราครับครูฟ้าใสและครูรถ และคนสำคัญที่สุดของเราครับครูใหญ่ประจำโรงเรียน Kidzaaa ครูต้า
ดาวดาว
เอาละครับคุณผู้ชมครับก่อนที่จะพบกับความซ่าและความน่ารักของเหล่า Kidzaaa ในวันนี้ครับเรามีโชว์พิเศษจากน้องๆที่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับทั้งสามสัปดาห์ที่ผ่านมาของรายการ Kidzaaa ของเราขอเชิญชมโชว์พิเศษเลยครับ
อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พาสู่ทางที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้น ปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มไทร ใบแก่ แผ่เนื้อเสียงไว้ผ่านพ้น สักวันคงเปลี่ยน คอยหมั่นเพียรเยี่ยมเยียนเมื่อท่านชรา แม คงจะแง อยากแล เห็นหน้า แม่ลูกไม่มา แม่คงเจ็บช้ำหรือดี อย่าทิ้งให้แม่ได้แต่หงอยเหงา มองหาลูกเต่าสักคนไม่มี อย่าคิดลืมแม่เมื่อแก่ชรา ท่านเลี้ยงเรามาช่วยชุบชีวี เลือดในอกนั้น กลั่นจน ล้นกรี น้ำนมแม่นี้ มีค่านับอนันต์ ผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียวผู้คนหมื่นแสน ทั่วแดนนับล้านแต่ว่าแม่นั้น เห็นมีอยู่แค่คนเดียว
ต้องขอขอบคุณเด็กๆทั้ง สิบสี่ คนมากๆเลยนะครับที่มามอบโชว์สุดที่จะแสนพิเศษให้กับคุณแม่ทั่วประเทศอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับสามารถให้กำลังใจเด็กทุกๆคนในรอบต่อไปด้วยนะครับ
การแสดงความสามารถต่อหน้าคนเยอะๆ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะความตื่นเต้นสามารถเปลี่ยนเด็กที่ร่าเริงสนุกสนานให้ประหม่าจนเสียน้ำตาเอาง่ายๆครับ เหมือนกับน้องนาตานี่ไงครับ
น้องตื่นเต้นค่อนข้างเยอะเลย แต่เมื่อวานเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สู้ไหมคะ
สู้
สู้
แต่ไม่มีกำลังใจไหนจะดีไปกว่ากำลังใจจากคุณแม่ครับ ที่คอยอยู่เบื้องหลังทุกพัฒนาการทุกความต้องการของลูก และคุณแม่น้องนาตาก็ปลอบโยนสร้างกำลังใจจนน้องนาตา พร้อมที่จะโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้ชมแล้วล่ะครับ
งั้นเราไปพบกับ Kidzaaa สาวสวยคนต่อไปของเราเลยครับน้องนาตา
อยากฟังคำว่ารักช่วยบอกสักที รักไม่เธอแค่นี้น้อยหน่อย บอกได้ไหมรีบตอบ ก็มันกลัวเธอ จะช่วยคิดเราอยากฟังคำว่า
โอ้โห น่ารักและสดใสมากเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยเก่งมากแต่มีความสุขหรือเปล่าคะในการได้โชว์เมื่อกี้
มีค่ะ
ดีมากครูซ่าจะเลือกหรือไม่เลือกน้องนาตาครับผม
นาตา นาตา อย่าไปเล่นนะ
นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านมาพบกับเงาเสียงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ค่ะ เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา หมู่นกกาก็บินมาสู่รัง ให้มาคิดถึงท้องทุ่งนา เสียทำบ้านชะนีคงคอยหวัง เมื่อไรจะกลับบ้าน นา มาอยู่เมืองกรุงใจก็มุ่งแต่อยากจะดัง ด้วยความหวังอยากจะเป็นดารา ลำบากลำบนพอจะทนก้มหน้า ก่อนจากบ้านมาเพื่อนมันว่าให้ช้ำสวง ไปเป็นนักร้องให้เขาลวง มันเจ็บในสวงไม่ หาย ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หลางกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยำสนธยา จะกลับบ้านหน้าตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอ่อนจะทนเต็มที่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง
มิกกี้
ขนลุกเลยอ่ะ เลือกเพลงนี้เองหรือคุณแม่เป็นคนเลือก
แม่ค่ะ
แม่ชอบพี่
พุ่มพวง
คุณยายค่ะ
คุณยาย
แล้วร้องได้อีกหลายเพลงใช่ไหมคะของพี่พุ่มพวง มิกกี้อยากฟังเพลงนั้นอะไรนะพาไปลองอันนั้นน่ะหนูร้องได้ไหม
ได้ค่ะ
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง พอเข้าในเมือง ชื่อข้าเฟืองเลืองเลือ
มีเพลงไหนอยากจะมาโชว์พี่อีกสักเพลงหนึ่งไหม
นี่ค่ะ
มีอีกเหรอ
โอ้นางได้หลาย
เพลงชื่ออะไร
ผู้ชายในฝันตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย หาผู้ชายถูกใจไม่มี พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวน เด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียผู้ให้ตั้งหลายหน